อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะ
จ๋าห้อยได้ไหม เฮ้ย แล้วค่ะแกงค์โปเกมอนบุกสวนไดโนเสาร์
อย่ามาลูก มันเริ่มโตปะแค
<laughs> จ๋าได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
ยังไม่ได้
อันนี้คือหน้าของมันนะคะโดนเด็กๆไหม เฮ้
โตลูก เจ็บมือมาก
ย เจ็บมือมาก อ่ะพอละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่ไหนคะ
สวนไดโนเสาร์
สวนไดโนเสาร์กาฬสินธุ์ใช่ไหม ที่นี่มีอะไร
มีไดโนเสาร์เยอะแยะ
มีไดโนเสาร์เยอะแยะเลยโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์ด้วยกันไหม ไปเลยไปเลย อะ เอา จ๊ะจ๋า นี่ไดโนเสาร์ชื่ออะไร ไม่รู้ ฮะ ใช่แรปเตอร์หรือเปล่า ถ่ายรูปมาจ๊ะจ๋า ยืนไปยืนกับพี่คิงเลยนี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะแต่ดูสามตัวนี่ก่อน จ๊ะจ๋า ตัวอะไร
ไดโนเสาร์คอยาว
ไดโนเสาร์คอยาว
แม่ตัวนี้บักอ้วน บักอ้วนแม่โตนั่น ดูนี่
ลูก
ถ้ามันยับได้เลย
จ๊ะจ๋าเดินไปก่อนเดินไปนู่นข้างในหน
น่ากลัวูเนี่ย มีแต่ตัวน่ากลัวเขี้ยวบักแหลม หางสูงมาก
โอ้โห
มันไอเกมปีนขึ้นเลยเหรอ
ไดโนเสาร์เยอะแยะเลยตัวไหนน่ากลัว
ไอเกม
น้องสกายตัวไหนน่ากลัว
ตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้เหรอทำไมตัวมันใหญ่อย่างนี้
แม่คะตัวโน้นน่ากลัว
จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋ากับลองไปยืนตรงใต้ท้องไดโนเสาร์สิ
น่ากลัว
ดูตัวนี้สิคะ
ตัวนี้อ้วนจังเลย
จ๊ะจ๋า มาเรามายืนตรงนี้สิ มาถ่ายรูปเร็วมาถ่ายรูปเร็ว
แม่ เขามาได้อุโมงค์ ยิ่งเขามาได้อุโมงค์ เก็บไอ้ลงมาแม่
<laughs>
สบายจังเลยจ้าจ๋า
จ๊ะจ๋า ตอนนี้
เอาหมวกไป
อ้าว จ๊ะจ๋า ลอดท้องไดโนเสาร์เหรอคะ ระวังไดโนเสาร์มันจะแอ้ใส่นะ <laughs>
ตัวยาวจังเลย
เอา
มาดูตัวนี้น่ากลัวจังเลย
ระวังหางมันหลุดนะ
ตัวนี้น่ากลัว ตัวนี้น่ากลัวมากกว่า ไหนคอยาวอยู่ทั้งหัว
แต่ว่าตัวนั้น
แต่ว่าตัวนั้น
เนี่ย
ปลา ตัวนู้น
จ๋า
น่ากลัว
น่ากลัวกว่าน้อง
ตัวไหนอ่ะอู้ตัวใหญ่ๆเนี่ยเหรอน่ากลัวเหรอ อ๋อ
มาถ่ายรูปพี่ด้วย
มันตัวไหนไหนไหนพี่เอาพี่คิงดูเด็ก เด็กแสบเด็กซนทั้งหลาย พอแล้วลูกลงมาลงมา
เดี๋ยวมันแตก
ลงมาลงมา ลงมา
ตัวนี้น่ากลัวจังเลย
เดี๋ยวมันจะหักลงมา
ตัวนี้น่ากลัวตัวนี้ จ้าจ๋า
หน้ามาทางนี้มาถ่ายรูป
ใช่หันหน้าไปดู
เอาแก๊งโปเกมอนเหรอแก๊งโปเกมอนบุกแดนไดโนเสาร์
โตกีมัน
<laughs> โอ้นี่คือหางถ่ายรูปกับหางไดโนเสาร์หรือเปล่าหัวมันอยู่โน่นนะคะ
เย็ดตีปากมันแน่นี่
โอ้อันนี้ตัวนี้มันเล็กนี่ ตัวนี้ใช่ตัวแรปเตอร์หรือเปล่า
ตัวยาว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 
ใช่มันชื่อแรปเตอร์ไหม มันชื่อแรปเตอร์ไหม
ก็โตขี้เนี่ยเวเว
ฮะ เห็นแล้วลูกเห็นละเห็นละ
โบเขาเอาลูกแก้วไว้ให้เป็นตาม
โอ
เอาลูกแก้ว้ไว้ จะขึ้นตรง้นี้ว่าบ่
โอ โห
น่ากลัวบ้าเลย
นี่คือสวนไดโนเสาร์นะคะ
ว่าตัวไหนคอยาวกว่ากันนะ
ในคอมันอยู่ไหนไม่รู้คอยาวมาก
โอ้ย มากมากเลย พี่จะไปดูตอนนี้นะทิ้งมา โอ้ย
เหนื่อยยังจ๊ะจ๋า เหนื่อยแล้ว จ๊ะจ๋ามานี่แล้วมาดูสิ ตัวเนี้ยปากมันเหมือนนกแก้ว
ตัวอย่างวะ
เนี่ย
จำซื้อมันไหนอยู่แต่ว่าหัวตัว
ไม่รู้อ่ะเนี่ยจ๊ะจ๋าปากมันเหมือนนกแก้วเลยเนี่ย
โอ้
สวนไดโนเสาร์กาฬสินธุ์นะคะ
เข้าไปแล้วในท้องมัน
จ๊ะจ๋า
เข้าไปในท้อง อ้าวปากลุกดู เข้าไปแล้ว
ดูเด็กซนค่ะเด็กซน
โอ้ยเกมที่กว่า
เหนื่อยแล้วยัง
ยา
เหนื่อยแล้วยังคะ เหนื่อยแล้วอันนี้คือ ลูกไดโนเสาร์เสื้อสีเหลือง
พี่ จ๋ากับเพื่อนๆขอลาไปก่อนนะคะ
วันนี้มาเที่ยวสวนไดโนเสาร์สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกไหมคะเด็กๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สนุกค่ะ คลิปหน้าค่ะกดไลค์
อย่าลืม กดแชร์
กด subscribe
น้องอะไรนะ
น้องจ๊ะจ๋ากับแม่จิ๊บ
น้องจ๊ะจ๋ากับแม่จิ๊บด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย